ขอปิดท้ายด้วยเรื่องน่าสนใจสองเรื่องนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยสปทเนี่ยได้นำเสนอเรื่องการตัดงบ
ครับ
ทัวร์ต่างประเทศแล้วก็ไม่ให้แจกคอมพิวเตอร์คือถ้าใครจะไปเนี่ยก็ต่อเมื่อเป็นเรื่องของรัฐสภาโลกเรากับเขาอะนะคะแต่ที่จะไปทัวร์ดูงานกันเนี่ยเสนอให้ตัดเลยแล้วก็ไม่ให้ใช้คอมแล้วเพราะไม่ได้เอาไปใช้นะคะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสาวสาวคนนี้ค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังเมาถึงเช้าที่เชียงใหม่เนี่ยแล้วขับรถไปพุ่งชนสามนักปั่นจักรยานเสียชีวิตเนี่ยนะคะคือคุณสมานคุณพงเทพและคุณชัยวัฒน์และมีผู้บาดเจ็บอีกสองศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำคุกสี่แต่สารภาพก็เหลือสองรอลงอาญาและยึดใบขับขี่ศาลอุทธรณ์ภาคห้าค่ะอ่านคำพิพากษายืนตามค่ะให้จำคุกสองปีแต่ให้จ่ายเงินค่าสินไหมทั้งหมดเลยเนี่ยกับผู้ที่เสียชีวิตและบาดเจ็บเนี่ยคิดเป็นเงินสามล้านกว่าบาท
อืม ครับ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตคนหนึ่งบอกว่า โทษที่ได้รับเนี่ยมันน้อยไปสองปีมันน้อยไปเพราะตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงปัจจุบัน จำเลยไม่เคยมาขอโทษกับผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บเลย และหนักกว่านั้นค่ะโลกโซเชียลเนี่ย ยังคงมีการเผยแพร่ภาพของจำเลยเที่ยวค่ะ
อืม
เที่ยวราตรีสนุกสนานไม่หลาบจำ
ครับ
ยังคงเที่ยวและดื่มค่ะ
อืม
เที่ยวราตรีสนุกสนาน
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกไม่สลดเนี่ย
เออไม่หลาบจำทางญาติของผู้เสียชีวิตจึงให้ทีมทนายฎีกาเพิ่มโทษต่อไปค่ะ
ครับ
แล้วเงินเยียวยาไม่ต้องการจะรับ อยากได้บทลงโทษให้หลาบจำ
ครับ วันนี้ครม.มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ถูกจับตามองก็คือมีการอนุมัติให้ยกเว้นโครงการพัฒนาที่ดินราชพัสดุโครงการหอชมเมืองกรุงเทพมหานครนะครับมูลค่าของการก่อสร้าง เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านแต่เงินที่จะเอามาก่อสร้างเอามาจากมูลนิธิหอชมเมืองจะไปกู้จากสถาบันการเงินแล้วก็เงินบริจาคของเอกชนแต่สร้างบนที่ราชพัสดุก็เลยเป็นประเด็นครับเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ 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 จบรายการแล้วนะคะเดี๋ยวเราลาไปละค่ะสวัสดีค่ะ